เรื่องปาร์ตี้บนเตียงนอนของนนนี่ นนนี่อายุ10 ขวบ เป็นเด็กหญิงที่มีความสุขที่สุดในโลก ตอนที่เธอได้กินขนมบนเตียง เกือบทุกคืนผ้าปูที่นอนของเธอคือร้านอาหารส่วนตัว คุณแม่ของนนนี่ได้บอกกับนนนี่หลายครั้งแล้วว่า นนนี่ไม่ควรกินขนมบนที่นอนนะลูก ไม่งั้นจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาเยี่ยมเตียงของลูกนะรู้ไหม คืนนี้นนนี่แอบนำคุกกี้ช็อกโกแลตโรยน้ำตาล และมันฝรั่งทอดเข้ามาในห้อง เธอเคี้ยวกร่วมกร่วมเสียงดัง เศษขนมเล็กๆ กระจายอยู่เต็มที่นอน เหมือนฝุ่นทองคำ เมื่อนนนี่หลับไป แขกที่ไม่ได้ถูกรับเชิญก็มาถึง พวกเขาคือเจ้าดุกดิกตัวจิ๋ว เป็นสิ่งมีชีวิตขนปุยตัวเล็กๆ ที่มีขาจิ๋วมากมาย พวกเขาชอบของหวานและของเค็ม และพวกเขาตามกลิ่นขนมได้แม่นยำที่สุด ว้าว ดูนี่สิ หัวหน้าดุกดิกที่ชื่อจิ๋วร้องอย่างตื่นเต้น นี่มันบุฟเฟ่คุกกี้บนเทือกเขาแห่งผ้าห่มชัดๆเลย ใครก็ได้ มาช่วยฉันแบกมันฝรั่งแผ่นยักษ์นี่หน่อย และแล้วเหล่าดุกดิกก็เริ่มปาร์ตี้ของพวกเขา พวกเขาใช้เม็ดน้ำตาลเป็นลูกฟุตบอล และใช้ช็อกโกแลตชิพเป็นเก้าอี้โยก เสียงหัวเราะของพวกเขาเบามาก แต่เยอะมาก ทันใดนั้น นนนี่ก็เริ่มรู้สึกคันจมูกฮัดชิวเสียงจามดังสนั่น เธอสะบัดตัวไปมา รู้สึกเหมือนมีอะไรยิบยิบยับยับอยู่ใต้ผ้าห่ม นนนี่ลืมตาขึ้นมา หรี่ตามอง โอ้ ไม่นะ เธอเห็นร่องรอยของการจัดงานเลี้ยงขนาดจิ๋ว มีรอยน้ำหวานเหนียวๆ และรอยเท้าเล็กๆ นับร้อย วิ่งวนรอบหมอนของเธอ เหล่าดุกดิกที่กำลังสนุกถึงกับช็อกเมื่อถูกจับได้ พวกเขารีบวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว เจ้าจิ๋วหัวหน้าดุกดิกตะโกนบอกลาอย่างเร่งรีบ ไม่เป็นไร พวกเราจะมาใหม่ เมื่อได้กลิ่นบุฟเฟ่ต์เหนียวเหนียวหวานหวานๆอีกครั้งนะ bye bye นนนี่ลุกจากเตียง วิ่งไปหาแม่ และเล่าเรื่องแขกที่ไม่ได้รับเชิญให้ฟังทั้งหมด แม่ยิ้มแล้วพูดว่า ถ้าอย่างนั้นลูกรู้ไหมว่าต้องทำยังไง เพื่อไม่ให้พวกเขาอยากกลับมาอีก ต้องห้ามนำขนมเข้าห้องนอน นนนี่ตอบ และที่สำคัญที่สุดต้องแปรงฟันให้สะอาดก่อนนอนค่ะแม่ โดยเฉพาะฟันหลัง แม่ของนนนี่พยักหน้าเห็นด้วย คืนนั้นนนนี่แปรงฟันจนสะอาดเงางาม และกินขนมแสนอร่อยที่โต๊ะอาหารก่อนจะเข้านอน ในตอนนี้ เตียงของเธอกลายเป็นเตียงที่แสนจะสะอาด ซึ่งเหล่าดุกดิกไม่สนใจอีกต่อไป เธอหลับสบาย ไม่มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญตั้งแต่นั้นมา